ท่ามกลางเปลวแดด ขอสามคำกับกลุ่มนี้ครับ ลวกอะละ ก็นั่งตามเงาเสาไปเลยครับ เรียงกันเป็นทอดๆ อืม ก็ สุดยอดนะครับลวกอะละ
มาแล้วครับ
เพื่อนๆก็วิ่งจะลงไปเอาเสื้อกันน่ะ ไม่ได้งกเลยนะน่ะเตรียมไปนู่นเลยเหลือแต่เขาครับไม่ยอมไป
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นนะครับที่ยูไนเต็ดสเตเดียมแห่งนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าปีหน้าครับเราจะจัดเป็นวัฒนธรรมแบบนี้อีกต่อไปนะครับกับเชียงรายทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับ ประธานบอกว่าจะจัดทุกๆปีเลย ครับผม ตอนแรกจะจัดทุกๆวันพระ เออ มันจะถี่เกินไป เยอะไป เอาไปทุกๆปีดีกว่า นะฮะ ก็ได้เสื้อสมใจอยาก
โอ้โหอ้อมโอ้โห
ระวังด้วยนะฮะ ครับผม
วันเนี้ย เตะกับท่าเรือ อือฮึ คิดว่าจะชนะกี่ลูกดี ตอบตอบก่อน <laughs> เขินอ่ะ คิดว่าชนะกี่ลูก สองลูก อือฮึ
สองลูกแน่นอนค่ะชนะวันนี้ต้องชนะ
มั่นใจ
มั่นใจ
อือสุดยอด เอาเหรอเอาแน่ๆยังไงก็ได้ขอให้ชนะดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะนี่
ชื่อบีบีค่ะ
คิดว่าวันนี้เราจะชนะท่าเรือกี่ลูกดี
สองลูกค่ะ มันก็แล้วแต่นักเตะอีกทีค่ะ
เหรอ
อยู่ที่การวางแผนของโค้ชอีกทีค่ะ
เอา จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย วันนี้อาร์มี่แข่งด้วยเหรอคะนี่ <laughs> คิดว่าวันนี้เชียงรายเตะกับท่าเรือเราจะชนะเขาได้ไหม กี่ลูกดี แต่เราไม่เคยชนะเขาเลยนะ
สองหนึ่งก็พอ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจมาก บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ โอ้แม่เจ้า <laughs> หมดครึ่งแรกครับ หลายกลุ่มครับร้องไม่เหมือนกันนักเพลง <laughs> ประตูที่ห้า หกศูนย์ กรรมการเป่าหมดเวลาเราชนะไป หกศูนย์ ครับท่าเรือก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินเป็นครั้งแรก เพลงเชียงราย Together นะครับ
เรามาพบเจอ สู้ไป ด้วยกัน เพื่อจุดหมายให้ก้าวเดินเผชิญไปด้วยกัน สุขทุกข์เราร่วมกัน ไม่กลัวสิ่งใด พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืน ให้กับวันที่แพ้พ่าย จะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่ ไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงราย
ขอเสียงให้กับเชียงรายยูไนเต็ดหน่อยเลย ขอบคุณผู้เล่นหมายเลขสิบสองทุกคนครับ และอย่าเพิ่งรีบกลับเดี๋ยวเราร่วมฉลองแชมป์ด้วยกัน ร่วมรับถ้วยด้วยกัน
ที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืน ให้กับวันที่แพ้พ่าย จะอยู่เพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่ง ไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา
อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเดี๋ยวเราอยู่ร่วมฉลองแชมป์ด้วยกัน อยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนตลอดไปครับ เชียงรายยูไนเต็ด
เรา ชื่อว่า
ขอเสียงดังๆพร้อมกันชื่อว่า และเดี๋ยวสักครู่ครับเราจะมีพิธีการมอบ
นี่นี่นี่เลย ใครชนะ ใครชนะ กี่ศูนย์ หกเย้
สุดยอด ขอดูอนาคตของชาติเต้นหน่อยครับ ลูกใครเอาขึ้นคอแล้วนะ เต้นหน่อยลูกเอ้ย นี่แหละ ยังไง ยังไง เธอต้องมาจากเลย ทำไงดี
เฮ้ย
ไปเลยดูถ่ายให้ ของพี่ของพี่ไปไปเลย
มาอัดวิดีโออยู่แต่ว่ากดถ่ายรูปได้ด้วย
ไปดิ
กดถ่ายรูปตรงนี้
สวยจัง
ตอนนี้มันถ่ายวิดีโออยู่แล้วถ้ากดปุ๊บก็จะถ่ายรูปต่อเนื่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอ
ดูให้พี่ไปยืนข้างนั้นได้ไหมเนี่ย
ในช่วงต่อไปครับ จะส่งน้องๆไปพักก่อน
ถ่ายให้ เอาลูก
แล้วเราจะกลับมาพร้อมกับ เรื่องราวพิเศษพิเศษครับ วันนี้เราฉลองชัยครับ เชียงรายทัวร์นาเมนต์กับหกศูนย์ของเรานะครับปรบมือให้กับเชียงรายยูไนเต็ดหน่อยครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ วันนี้คงจะไม่ได้เจอกับหกศูนย์ครับ
เขาจะไปนั่นแหละ
หลังจบเพลงนี้เราเจอกับทีมของเชียงรายยูไนเต็ด